สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลกกล้าอีกแล้วเนาะ ลำนา ลำนาพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวสิมาแข่งลกกล้ากับสาวอ่ำเนาะ ห้วย ถือก้นกูเนี่ย โอ้ย อันนี้กล้าผูบ่แม่
กล้าผูสัตว์ออกไกลๆ โลด เป็นของ
ปิดประตูอยู่บ่ได้เนาะ ประตูสง
มันมีบ่ได้
ประตูสงบ่ปิด สีออกมาอาจจะ
ส่งอีพ่อเลย กล้ากะบังพี่น้องเอ้ย กล้าลกยากขนาด
มื้ออื่นเนาะ เข้าพรรษา
แม่น
บ้านสะโอประกาศอีก
ประกาศอีหยัง
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาเฮ็ดแนวใด
เข้าพรรษาเอาผ้าน้ำฝนไป เอาหลวงครูบาเพิ่นก็หาบิณฑบาต เข้าพรรษา
ฮะ
เข้าพรรษาเพิ่นก็หาบิณฑบาต
ย่างดอก
ย่างดอก ย่างเขา
บ่ได้ฝนบ่ตก ออกพรรษาก็เอาบุญ
บุญไส
จักแหล้ว บุญออกพรรษาบ้านใดเป็นบุญ
ลกกล้าแล้ว แล้วก็สิลงไปดำนาเนาะบัดนี้ บ่ได้เอาดอก มันอันนี้ เจ็บมือก็ได้สิลงไปดำนาก่อน โอ้โห บักขามน้อยก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ย กินส้มผักกะแยะ สายร้อนกะ สายร้อนกะร้อน3-4มื้อเลยเนาะพี่น้อง ลกกะอย่างใหญ่ น้องต่ายมาแล้วก็ขอเงิน50,000เอาให้ก็ร้อนเนาะ บอกแห้งบ่ได้จังนั้นมันสิบ่ลกกะเด้ ยังดัดทงมหากรรมฟ้าหน้าคอย พุ่นละเด้อ แม่นงานแต่งผู้เลอคิดว่างานบุญแจกเขา เบิ่งคักคักก่อนนะ บัดใดคือเป็น ผู้สาวเฮา บ่ได้สิลองมาใส่เบ็ดก่อน เขาบ่ได้เชิญเฮาเป็นหยังคือหน้า ด้านมา โอ้ เอากะเอาไผเอามาไว้แถวนี้ นี่เนาะ ที่ที่คุ้นเคย ท่งไห่ท่งนาคือเก่า ตอนเพื่อนสิขึ้นไปหาหน่อไม้มาแกง ไอเอิร์กลำหน้าอยู่เนาะ เพื่อนเนาะมาลำหน้าซอย เพื่อน เดี๋ยว สิซื้อปลามาปล่อยก่อน แต่ว่าย่านน้ำมันมาย่านปลามันโดดไป นี่เนาะ สาน้องต่าย ลำหน้ายังหลายเพื่อสิแล้ว ยังหลายให้ นี่เนาะ นี่ให้หนึ่งแบบนี้ให้หนึ่ง แบบนี้ให้หนึ่งมันบ่แม่นว่า สิแบบว่าเป็นไร่ไร่ที่ว่าเอารถดุดดุดเป็นไร่เดียวนะพี่น้องมันบ่แม่นเนาะมันมีหลายไร่นี่ คือไร่น้อยๆน้อยๆเนี่ยนี่เป็นไร่หนึ่งแต่ว่าหน้าน้องต่ายมี ประมาณจักไร่วะหลายเติบ มี ขออนุญาต 60-70ไร่เพิ่นบ่จักไร่น้อยๆแบบนี้ พูนฮอดพุ่นฮอดหัวหน้า เดี๋ยวสิมาเฮ็ด ศาลาน้อยอยู่นี่เนาะ มาเฮ็ดนั่งเบิ่งไก่เบิ่งกา ไอเอิร์กเพิ่นก็ไถนาอยู่เดี๋ยวสิไปไถนาซอยเพิ่นเนาะ เดี๋ยวน้องต่ายสิไปไถนานำไอเอิร์ก นี่ผักบง นี่เป็นไห้หนึ่งอีกเดี๋ยวสิมาดำให้นี่เนาะไอ้เอิกขาดแล้ว แล้วก็ ผู้ไร้นุ่งส่งบางๆมาอันนี้ระวังมักหญ้าเด้อพี่น้อง เห็นบ่ นี่ก็คือบักหญ้าเนาะมันปักส่ง ปักแล้วเอาผ้าขูดออก มันคันได้บักหญ้านี่ นี่ไอ้เอิกก็เจ็บแอวก็บ่ได้อยู่เลยเศร้าเนาะ ขุดคันให้ปาดขนาด ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดผัวก็เอาในเด้อ หนุ่มโสด หนุ่มโสดนะปานกันหน้าเนาะบ่าวเอิกลาวไต่ฝากไปติดตามเลยเด้อพี่น้องข่าวสารเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
<laughs> ข่าวสาร
พุทธนาเนาะ
เออ ผมมันก็ยาวแห้งเลย
คือว่าหน้าเฮาก็ลำไหลฮอดแถวหม่องหน้าแซงเลยเนาะ
เออ
แต่ว่าทั้งเครื่องก็เรียบร้อยแล้ว
มาจะถ่ายคอยเลิกคอยสิถ่ายหน้า เดี๋ยวน้องตายสิมาถ่ายหน้านะพี่น้อง แล้วแต่มีแต่บาขาเนาะ กับรถมือ แปด นี่รถไถคู่ใจฮะ
เอาน้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาแพงเอาแท้ขอ เพื่อความอยู่รอดเนาะ
เพื่อความอยู่รอด
แต่ว่าถ้าน้ำมาท่วมนี่ก็บ่ได้อยู่รอดแล้วพี่น้อง
ขนาดแต่ว่าเฮ็ดหน้านี่เสี่ยงอย่างหนึ่งพี่น้องน้ำท่วมเพราะว่ามันเป็นบ่อนที่ต่ำที่สุด
เป็นเขตต่ำ แต่ว่า ปีหลังผ่านมาก็ถือว่าเขาเฮาก็งามอยู่แต่
เออ ไผมีเงินก็สนับสนุนบ่เอิกเลยเด้อเป็นสปอนเซอร์เสริมหลังเนาะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยไปก็เห็นแต่หูดังเพ้ออยู่ <laughs> เฮ้อ คันเว้าเรื่องหลังนี่บ่เอิกเพิ่นสิบ่มักเนาะเพิ่นสิบ่อยากเว้านำหรอก <laughs> โอ้ยเนาะ จมูกหั้นแหละพี่น้อง เอ เดี๋ยวน้องตายสิมาไถนาให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศก็ดีเพราะว่าฝนตกมื้อนี้ อันนั้นก็สิเป็นหาบกะเนาะหาบมาใบ หามาใบดำนี่ หาบกะ แต่ก็ไถได้แน่นอนเพราะว่าเคยไถแล้วเนาะขาดหน้าอะนะ เออ มา เดี๋ยวสิมาขาดหน้าซอยไอ้เอิบเด้อจ้า แก แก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  แล้วเราไก่ไปขาดหน้าเนาะ มา นี่นะโอ้ย เกือบ
เดี๋ยวครับไปโรคบอลโลกพี่ขาดแท้นี่มันสิขาด
ไม่ขึ้นออกนะ
นี่ฮอดนี่แล้วก็เดี๋ยวขาดมัน
ไม่ โอ้ยตอนนี้ก็รถมีปัญหาเนาะหน่อย
อันนี้ลูก
นั่นเสื้อผ้าอยู่บ่
ขายของ
ตอนนี้ก็น้องแก้วมาหัวเดี๋ยวน้องพี่น้องมาแต่กรุงเทพเลยมาแต่ไทย
โอ้ยมาลองกัน
อยากกินข้าวแห้ง <laughs> สั้นใช่เขาเดี๋ยวมีเรื่องสิมาเล่าให้ไปในคลิปต่อไป
โอ้ ยมาเปล่า เดี๋ยวว่า